ตามตำราโบราณท่านว่าไว้ พรสวรรค์ของคนทั้งเจ็ดวันเกิดที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีต ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ทุกคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ อยู่ที่ว่าเรารู้หรือเปล่า ว่าพรสวรรค์ที่เรามีนั้นมันคืออะไร หลายคนกว่าจะค้นพบกับพรสวรรค์ของตัวเองว่ามันคืออะไร เพราะมัวแต่เดินหลงทาง จึงไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว ตัวเองมีพรสวรรค์ด้านไหน ที่เป็นแบบนี้ เพราะคนส่วนใหญ่มักมองข้ามตัวเอง ลืมมองตัวเอง ลืมศึกษาตัวเอง ลืมใส่ใจตัวเองจึงลืมที่จะหาสิ่งดีๆที่ติดตัวเรามานั่นเอง ลืมพรสวรรค์ตัวเองที่ติดตัวเรามาก่อน น่าเสียดายมากนัก เรื่องของพรสวรรค์หรือความโดดเด่นประจำตัว โบราณท่านว่ามีความเกี่ยวพันกับวันเกิดของแต่ละคนด้วย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูพรสวรรค์ตามวันเกิดของแต่ละวันนั้นมีพรสวรรค์ที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง คนวันอาทิตย์ พรสวรรค์ของคนวันนี้คือเป็นนักปกครองโดยกำเนิด หูตาเป็นสับปะรด เกิดมามีบารมี มีบุญเก่าเยอะ จึงมีคนเกรงใจ ให้ความเคารพนับถือมาก มีความสง่างามในตัวเองสูง หากทำงานระดับล่าง ส่วนมากอยู่ไม่ทน จะต้องหาทางแสดงลักษณะเด่นดังเฉพาะตัว หรือแสดงความเป็นเอกเทศให้ปรากฏชัดให้ได้หลายท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ มักชอบให้พรรคพวกมาห้อมล้อม แซ่ซ้องสรรเสริญ ส่วนใหญ่สามารถสร้างฐานอำนาจได้กว้างขวาง สร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักได้มาก คนวันจันทร์ พรสวรรค์ของคนวันจันทร์ก็คือเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนน่ารักสำหรับผู้ที่ได้พบเจอถ้าดาวจันทร์ในดวงชะตาไม่เสียหาย มักมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีคนรักใคร่เมตตา คนรอบข้างคอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ส่วนมากคนที่เกิดวันนี้มักมีชาติตระกูลดี หรือแม้เกิดในชาติตระกูลธรรมดา แต่ก็มีพลังความสามารถที่จะนำพาตนเองนั้นไปอยู่ในระดับบนได้ทำภารกิจการงานอะไรส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นคีย์แมนคนสำคัญ ไม่ค่อยพบความผิดหวังในด้านการงานประกอบอาชีพเลย คนวันอังคาร พรสวรรค์ของคนวันนี้คือเป็นยอดนักสู้ ไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรก็สู้ไม่ถอย หวังอะไรแล้วต้องพยายามทำอย่างถึงที่สุด แม้ทำแล้วไม่สำเร็จก็พร้อมสู้ใหม่โดยไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หากไม่เผลอทำอะไรที่บุ่มบามมุทะลุจนเกินไป รับรองว่ามีอนาคตแน่นอน คนเกิดวันนี้ไม่ยอมที่จะตกต่ำน้อยหน้าคนอื่น เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูง มีความคิดริเริ่ม ชอบทำอะไรรวดเร็ว มีความคล่องตัว หลายคนทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพไปพร้อมกัน คนวันพุธ พรสวรรค์ของคนวันนี้คือการมีมนุษยสัมพันธ์ดีเด่น เข้ากับคนง่าย ปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ ส่วนมากไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน สังคมไหนก็เอาตัวรอดได้เสมอ การทำงานใดๆ มักสนใจรายละเอียด เป็นผู้ที่เก็บเรื่องราว หรือประสบการณ์ต่างๆรอบตัว นำไปปรับใช้ในชีวิตของตนเองได้ดีมาก หากว่าคนวันพุธเดินไปกับคนวันอื่น แล้วเจอคนที่มีลักษณะโดดเด่น เดินสวนมา คนวันอื่นอาจจะไม่สนใจ แต่คนวันพุธจะสนใจ อยากเข้าหาและเรียนรู้จากคนเหล่านั้น อย่างไรก็ดี ความมีมนุษยสัมพันธ์ดีนั้น อาจเป็นได้ทั้งคุณและโทษของคนวันพุธ เพราะอีกฝ่ายอาจแปลเจตนาของการเข้าหาผิดไป อันนี้คนวันพุธต้องระวัง คนวันพฤหัสบดี พรสวรรค์ของคนวันนี้คือสมองดีเลิศ ความจำก็แม่น สติปัญญาก็ดี วิสัยทัศน์กว้างไกล มักใช้สมองในการขบคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องของความรัก แต่เมื่อเลือกแล้วก็รักมั่นคงไม่โลเล เป็นลักษณะของคนที่มีเหตุมีผล ส่วนมากเป็นคนมีความรู้ดีแม้แต่เรื่องที่ไม่มีใครสอนก็มักเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง คนวันนี้มักสามารถนำวิชาความรู้ที่ตนเองได้ร่ำเรียนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มาก นำความรู้ไปต่อยอดสร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้ คนวันศุกร์ พรสวรรค์ของคนวันนี้คือความโดดเด่นด้านอารมณ์และจินตนาการ มักชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการ รักศิลปะ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่รักสวยรักงาม ไม่ปล่อยตัวเองให้โทรม เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการดูแลตัวเอง ทางด้านชีวิตการงาน หากได้ทำงานที่ตนเองรัก จะอยู่ทนอยู่นาน โดยเฉพาะงานการแสดง งานด้านศิลปะ งานออกแบบงานที่ต้องแต่งกายสวยงาม ไปพบปะผู้คน คนวันศุกร์จะชอบมาก ทั้งนี้เรื่องอารมณ์อาจเป็นข้อเสียได้เช่นกัน เพราะบางครั้งในการตัดสินใจ คนวันนี้ก็เลือกใช้อารมณ์นำเหตุผลเช่นกัน คนวันเสาร์ พรสวรรค์ของคนวันนี้คือความอดทนอดกลั้นและสู้ลุยอย่างเต็มกำลังในทุกสถานการณ์ของชีวิต จิตใจเด็ดเดี่ยวไม่มีย่อท้อ หากยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่ได้ตั้งใจไว้ หนักเอาเบาสู้ทุกเรื่อง ทำงานก็เก่ง รักเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองมาก ไม่คิดเอาเปรียบใคร คนเกิดวันนี้มักมีดวงชะตาที่แข็ง แม้ช่วงใดดวงเสียต้องตกยาก หรือพบอุปสรรคหนักหนา ก็จะสามารถอดทนและฟันฝ่าจนกลับมายืนหยัดได้เสมอ แม้แต่ใครที่คิดร้ายกับคนวันนี้ สุดท้ายก็มักจะต้องยอมพ่ายแพ้ไปในที่สุด ดังนั้นอย่าบอกตัวเองว่าเราเป็นคนไม่มีพรสวรรค์ใดๆ เพราะทุกการเรียนรู้นำเราไปสู่คำว่าพรสวรรค์ พรสวรรค์ของเราทุกคนจึงขึ้นอยู่ที่ความสามารถพิเศษในการเรียนรู้และการฝึกฝนนั่นเอง ลองอดทนให้มากขึ้นอีกนิดกับชีวิตตน พยายามฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นหน่อย ฝึกให้การเรียนรู้นั้นกลายเป็นทักษะ ฝึกจนเป็นความชำนาญ หรือมีอารมณ์ขันให้มากเข้าไว้ในทุกสถานการณ์ นั่นแหละคือพรสวรรค์ของเรา คนที่เรียนรู้ได้มาก ย่อมได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ อยู่เป็นเสมอ ชีวิตคนเราก็เหมือนกล่องของขวัญหนึ่งใบ ที่ได้รับพรมาแล้วจากสวงสวรรค์ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าในกล่องใบนั้นมีอะไร ถ้าเราไม่คิดที่จะเปิดกล่องดู เรื่องราวพรสวรรค์ของคนทั้งเจ็ดวันนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการทำความรู้จักและเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมให้ชีวิตประสบความสำเร็จหากนำมาปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม อย่างไรก็ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคงหนีไม่พ้นพรแสวงนั่นเอง คือการออกไปแสวงหาความรู้ต่างๆ และฝึกฝนทักษะด้วยตัวเอง รวมทั้งการมีความขยันหมั่นเพียร มุมานะบากบั่น เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อฝึกฝนจนชำนาญจากพรแสวงก็จะสามารถกลายเป็นพรสวรรค์ที่นำไปสู่ความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ